สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะ สำหรับแพ็ครายวันวันนี้ก็จะมีแพ็คนี่เลย เจ้า Magistrotherium นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปตีเนาะของรางวัลอย่างอื่นก็ได้เป็นแบบ fix นะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาไม่เยอะมากมายเท่าไหร่แล้วก็ได้การ์ดเจ้า Magistrotherium นะครับ ก่อนอื่นเราไปดู เสือของพี่กันก่อนดีกว่านะตอนนี้เสือของพี่มันล้นกรงแล้วแหละ เจ้าเสือเขี้ยวดาบของพี่นี่ มีทั้งหมด12ตัวแล้วนะมีตัวเลเวล20อยู่ตัวหนึ่งและตัวที่เหลือ12ตัว ก็มันล้นกรงแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปอัพเลเวล20บ้างแล้วนะ นี่ก็อัพไปแล้วตัวหนึ่งเนาะ โอเคสำหรับ แพ็คเจ้า Magistrotherium เนี่ยเดี๋ยวใช้พี่เสือของเรา ลงสนามเลยแล้วกันนะครับ โอเค3รอบเข้าไปกันเลย ก็เดี๋ยวเลือกเสือ ตัวแรกก็เอาเป็นเสือเลเวล10ไปแท้งก่อนแล้วก็เลเวล20แล้วก็ตบท้ายด้วยเลเวล10เดี๋ยวจะทั้ง3รอบเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเสือลงหมดเลยแล้วกันละ โอเค รอบแรกน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องป้องกันก่อน ตีมาสักหน่อยนะ2แต้มนี้ โอ้โหไม่ตีเลยอ่ะ ไม่ตีเราก็ต้องชาร์จเลยมา โอเคเขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น3แต้ม อย่าเพิ่งตีทีนี้เปลี่ยนตัว แล้วก็อย่าเพิ่งตี โอเค อย่างนี้เราก็ขอชาร์จ4โจมตี1ไป ไม่เข้านะ ไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เป็นไร ตัวนี้เรายอมนอนอยู่แล้วนะตอนนี้เขามี4ตีมาให้หมด4ได้ไหมอ่ะ โอ้โห ตีแค่2อ่ะเฮ้ย เหลือ2แต้มพี่เสือเลเวล20ลงสนาม ต้องตีเลยนะ โอ้โห แล้วก็ต้อง ป้องกันเอามา เข้า3แต้ม ดีเขาไม่เอาไปชาร์จ ตัวที่2นะครับเป็นตัวหิมะนะ มี4ตีมาให้หมด4เลยมา โอเคตีมา3ก็ยังดี เหลือ1อย่างนี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวเลเวล10ลงมา แล้วก็ขอ ชาร์จเลยมา เขาป้องกัน1 ตอนนี้มี 4 ตีมา 3 กักจริงๆเลย อ่ะพี่เสือตัวสุดท้ายเลเวล 20 ลงสนามมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จัด 3 แต้ม แล้วก็ต้องป้องกันเผื่อไว้หน่อยนะ ชาร์จไป โอเค เข้า 2 แต้มไปนอน ตัวสุดท้าย ตีมาเลยนะ อย่ากักนะ 4 แต้มนี้ ตีมา โอเค ตีมา 4 นะครับ เข้าเรา 1 แค่นั้น เดี๋ยวเราก็จัดการได้เลย 5 แต้มไปเลย เต็มๆ ไป ฟับเรียบร้อย เสือนี่ตบเร็วนะ โอเค ชนะไปนะครับในรอบแรก ของการตีแพ็กเจ้ามาชิสโตเทเรียมนะครับ รับ DNA ม่วง 40 ครับ ไปต่อกันรอบที่ 2 เหลือแต่ตัวเลเวล 10 เท่านั้นแล้วนะ เสือของเรา อ้ำเป็นตัวทุ่งหญ้านะเนี่ย 2 ตัว แล้วก็เสือ 3 ตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน ชุดเดียวกัน ไป มา เราตบได้เลยเนี่ย ทีแรก ไป 1 แต้ม ไป นอน โอเค ตัวที่ 2 จะเปลี่ยนตัวอะไรไหม รอบนี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะ มีแต่ตัวทุ่งหญ้า มีตัวถ้ำเท่านั้นแหละที่เป็นปัญหา เปลี่ยนตัวเหลือ 1 แล้ว ไม่ตี ป้องกันซะ ป้องกัน 1 เขายังคงมี 2 แต้มอยู่ ตีไหม ตีมาแค่ 1 นะ เหลือ 1 แต้ม โอเค เราสละชีวิตแล้วเนาะ ชาร์จ 3 เขาป้องกัน 1 รอบนี้เขามี 3 แล้ว ตีมา 3 เลยนะครับ แต้มหมด โอเค เดี๋ยวเราจัดการเจ้าตัวนี้ให้ได้เลย แล้วก็ส่งแต้มต่อไปเนาะ ก็ใส่ ต้อง 4 แต้มนะ แล้วก็ชาร์จส่งต่อไป 4 แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวทุ่งหญ้า สบายๆแล้ว มี 4 ไม่ทำอะไร อ้าวโดนเลยดิอย่างนี้ ไป จัดเลยครับ 7 แต้มถ้าไม่ตาย ตบซ้ายตบขวา ถ้าไม่ตายพี่เสือคำราม ตบซ้าย ตบขวาเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่ 2 รอบนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีตัวทุ่งหญ้า 2 ตัว ซึ่งเราชนะทางอยู่ รับ DNA ม่วง 40 ครับ ไปรอบสุดท้ายกัน โอ้เป็นตัวถ้ำ2ตัว เสือ3ตัวลงชุดเดียวกันได้ ไหวอยู่นะ เราต้องป้องกันก่อนน่ะมา เราแพ้ทางเขาเราต้อง เริ่มก่อน ป้องกันก่อน ของเขา2แต้ม ตีมาสักหน่อย โอ้โหไม่ตีเลยอ่ะ เราต้องชาร์จละ เขาโอเคเขาป้องกัน2อย่าเพิ่งตีนะทีนี้ โอ้โหแล้วตีด้วย โอเค เสือตัวที่2ของเรา ต้องตีถึง4แต้มใช่ไหม เรามี5ต้องตี4แต้ม เราต้องป้องกันนะไป4แต้มไปนอนก่อนตัว นี้ ดีนะตัวที่2เขาเป็นตัวทุ่งหญ้าตีเรา2แต้มยังไม่นอน เปลี่ยนตัวเหลือ2แล้ว ตีไหม ตีมา1นะครับเขาเหลือ1นะ โอเค แล้วเราก็ต้องชาร์จ4เลยไหมเฮ้ยเดี๋ยว ผลต่าง3แต้มเขานอนนี่เดี๋ยวเขาใส่เลย ไป โอเคเข้า3แต้มไปนอนโอเค เหลือแต่ตัวทุ่งหญ้าแล้วอ้าวงานง่ายแล้วทีนี้ เขา จะตีเรา3แต้ม โอเค เรานอนไปเขาเหลือ1นะ เสือตัวสุดท้ายเราลงมามี4แต้ม ก็จัดเลยครับ4แต้มไป เข้า3ฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับของการตีแพ็กเจ้ามาจิสโทเทเลียมนะครับก็ใช้เสือไปทั้งหมด9ตัวนะชนะ ได้ รับซองกันเลยเปิดซองกัน ดินเอม่วงเงินเขียวอาหารแล้วก็ได้การ์ดเจ้ามาจิสโทเทเลียมนะครับเป็นการ์ดระดับ super rare เนาะ แต้ม JW 325แล้วก็ปลดล็อกนะครับเคยทำคลิป level max ของเขาไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ โอเค รับภารกิจรายวัน แล้วก็ รับ DNA แดงอย่างละ20นะ โอเค ก็เรียบร้อยไปสำหรับการตีแพ็กสัตว์โลกล้านปีเจ้ามาจิสโทเทเลียมนะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่เสือกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้พี่เสือของพี่ก็ล้นกรงแล้ว มีนะตอนนี้ 12 ตัวนะ ถ้ารวมตัวเลเวล 20 ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะต้องเอาไปพัฒนาเป็นร่างเลเวล 20 บ้างแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยว ถ้ามีการ์ดเจ้าเสือตัวใหม่มานี่มันจะฟักแล้วมาใส่ไว้ในกรงนี้ไม่ได้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ